พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุทัยธานีนะคะค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลและเยาวชนการปกครอง
กลับที่พักโรงแรมเที่ยงคืนเลยนะ
ท่านวิทูลสิรินุกูลนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
พร้อมผมจะฟังวอวิทยุนะครับว่าทุกอำเภอพร้อมไหมถ้าพร้อมผมก็จะบอกว่า ต่อไปนะครับก็เพลงก็จะมาพวกเราก็หลับพอเสร็จแล้ว สุดยอดครับเยี่ยม พระบรมรูปสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกที่ประดิษฐานณยอดเขาสแกกังทั้งหมดตรง